อย่าไปใส่ซ้อนใส่สะพี่ตักเที่ยรัวเลยสิตัว
ลัวเลยลัวเลย
เออ
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศอยู่ทงไฮ่ทงหน้า เตียงหน้าพวกไงเสียมหมอบกับผมเล่ากับหมอบอยู่ป้อปันนี้ละเอ้าพี่พืชผักผลไม้มีเยอะแยะนี่ที่เด็ดผลน้องพี่น้องพี่น้องพี่น้องมือนี่ปลาไหลไงครับผมปลาไหลไงซ้ำนิ้วโป้มือนี่ละเอาจัดไปมื้อนี้
ตะกี้กูเสียเงียบเนี่ยกูบอกส่วนฟังอยู่
<laughs> เอา มีอย่างแน่ล่ะพ่อใหญ่อยู่ในนี่ อย่าเฟื่อเด้ออย่าเฟื่อเด้อเอาปลาไหล
น้ำมันฮ้อนแล้วนี่
ฮ้อนแล้วมันบ่เอาตะไคร้ใส่แล้ว เอาปกอกบีลงไปตาลงไปเอา
จัดการเลยพ่านจัดการเลย
นี่ครับผมพี่น้องเอามือเนี่ย น้ำฮ้อนแล้วเดือดแล้ว ตะไคร้เอาปกอกจิ้มจั่วลงไปครับผมต้มปลาไหลใส่ปกอกเข้ากันคัก
ขาดแต่แนวแก้หนาว
กอกครับผม
โอ้โห เราจะว่ากับลุงก็เด้อว่าแต่เนาะ ไป
ผงชูรสครับ ใส่หลายเสียบหลาย นั่งได้ทีเอาผัก เต้าลงไปครับ ใบกับ ได้ยังพ่อใหญ่ โอ้ปลาลงผา โอ้ กำลังงามๆ
ลุงหอยโทษยำหน่อยไหม
อย่าไปใส่ซ้อนใส่สะพี่ตักเที่ยรัวเลยสิตัว
ลัวเลยลัวเลย
เออ โอ้ปลาไหลนี่แต่ไง เรียกแต่ไงแล้ว
เอาละอย่าเพชรมันดีขาด
มันยังมีหนามาตรงนี้
เลยใส่บักกอกพี่น้องสุดเท่านั้นครับสุดเท่านั้นมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
แต่ยังเวียนใส่ ใส่อยู่หรอก
ไม่นั่งหนามาตรานั่งหลัง
คืออะไรนะ
เอา
ว่าเขา
โอ้ยนั่นกิน
บ่เห็นออกมาแล้วเป็นอาทิตย์แล้วได้ลุงแต่หยุดงานอยู่นี่อย่างนั้นเลย
ถ้าคนจะตัวตุ่มคนนั้น เมียโทรมาคนก็ว่ารถกำลังสิมา
เอาไปสิกินก็กินได้นี่
คือว่าไปปูผาไว้
มันยังมีหนาว่าให้ไปขายแต่สีกินน้ำกันเขาเจ้ามีเท่านั้นแหละ
ก็งานรถมันจอดอยู่นี่ล่ะ
งานนี้งานนั้นนะตายอยู่งานหนึ่ง
นี่เขา
เออนี่
นี่กินว่าเขาเจ้าอ่อนๆน่ะ
เขาสัก เอาเขาเจ้ามาว่านห้าเลยขายซะเด้จนกล้าไหม
รัก ถ้ามึงอยาก
วันนี้มันก็คือ
กูยังยานได้มากินของกูอยู่ ดึกก็พอยังหอยมัน
เอาหมดแล้วก็หนาวจังนี้เขา
มึงรักว่ากินไหม
อยู่บักนี่
นี่แก้วเริ่มหารถแก้วแล้วครับ
ผัดเจ็บมันมากก็
หน้า
โอ้ยยอดครับ
ปลาหำ
เป็นไง
สุดยอด
ฝีมือนายพันเข้าท่า
มาหาพอลุง
แซ่บแซ่บแซ่บ
บ่พ่อไง
พันแซ่บแซ่บพันแซ่บ
โอ้ยบ่เสียบกับว่าเสียบเลย
พอลุงก็ใส่ปลาไหลไว้ถ่าใส่อันนั้นอันนี้ไว้ถ่าออกมาก็มวนอยู่เลย
หมดอยู่หั่น ถ้าได้ปลาตกหลุมพานแล้วว่านี่
นี่ครับบรรยากาศท่ามกลางลมหนาว เป็นเตาของแง่กำพ้อง
โอ้สงครามยิ่งเจริญ
นี่อยู่ เป็นแต่ว่ามากเลยวันมา
ครับ ต้องหอยขับรถได้เด้อ
โอ้ซื้อห้าถมทีสองไรนี่เฮ็ด รีสอร์ทน้อยๆคือเยอะเลยเนาะ
ก็สิมีแต่ลุงหอยตัวใส่บริการ
จังเลยเฮ็ดไปหั่นแหล้วโอ้ยคนสู่มือมันมักบรรยากาศได้
ได้ยิน
มันมักหม่องไหนลับๆเนาะ
เอา
คือจังหวัดอะไรมาครับวัดยังว่าวัดหลวงพ่อ
มันไป
ยังขอดินเพิ่นอยู่นี่ เขาเผาลงตัวอยู่แล้วนี่นะ แค่มันสิออกมาย่ำไหน
มักแต่ มันเห็นว่าแม่นบักใดบ่ญาติเมียอยู่นี่พุ่นนะบ่ว่าแต่บักลักล่ะว่านะ